สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะพามาเล่นคลาสโยคะบริหารร่างกายนะคะ จะเป็นคลาสที่มีการทำท่าออกกำลังกาย และก็เป็นการยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อไปด้วย จะเป็นคลาสที่สามารถเล่นได้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นโยคะ หรือว่าใครที่เคยเล่นมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันในท่า Child Pose กันเลย ในท่า Child Pose มานั่งหลังแผ่นโยคะของเรา นิ้วโป้งเท้าชนกับเข่าห่างกันประมาณสะโพก แล้วเดินมือสองข้างไปด้านหน้าลดหน้าอกของเรามาหาแผ่นโยคะได้เลย เหยียดแขนสองข้างออกไปด้านหน้ายาวๆ ปล่อยให้หน้าผากเราตกมาหาแผ่นโยคะได้เลยค่ะ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกทิ้งน้ำหนักลงไป ที่หน้าอกปล่อยให้ลำตัวลดลงมาหาแผ่นโยคะ คลายอยู่ในท่านี้ หายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วหายใจออกยาวๆ ค้างเอาไว้ อาจจะใช้คลาสนี้เป็นการทำสมาธิเริ่มต้นวันใหม่ไปด้วยกันนะคะอาจจะลองหายใจเข้าทางจมูกยาวๆ หายใจออกทางปาก คลายร่างกาย ลองเช็คว่ามีส่วนไหนของร่างกายที่ยังเกร็งอยู่ไหม แล้วด้วยลมหายใจออกก็ค่อยๆปล่อยให้มันคลายออกเดินแขนสองข้างไปด้านหน้ายาวๆ รู้สึกข้างลำตัวของเรา ปีกของเราได้ยืดออก สะโพกของเราได้คลาย แล้วถ้าเราพร้อมแล้วหายใจเข้ามองมาด้านหน้า ยกลำตัวขึ้นมามาอยู่ในท่า Table Top กันเลย จะมา warm ข้อมือกันนะคะ warm ข้อมือ warm หัวไหล่ อยู่ในท่า Table Top ข้อมือเราอยู่ใต้หัวไหล่ สะโพกอยู่เหนือหัวเข่า เริ่มหมุนลำตัวเป็นเลขแปด ทิ้งน้ำหนักไป วาดด้วยลำตัวเราให้เป็นเลขแปด เป็นการวอร์มข้อมือค่อยๆทิ้งน้ำหนักไปที่ข้อมือ วาดไปเรื่อยๆ หายใจเข้าและหายใจออกยาวๆ ถ้าเราเซตด้านหนึ่งเราอาจจะลองย้อนสอน วาดเลขแปด แต่กลับ วอร์มมากขึ้นแล้วเราอาจจะ ลดสะโพกลงไปหาส้นเท้าเลยก็ได้ค่ะ วาดเลขแปดตัวใหญ่มากยิ่งขึ้น โอเครอบสุดท้าย โอเคแล้วเรามาเจอกัน นั่งคุกเข่าลดสะโพกมาที่ส้นเท้าของเราได้เลยก็จะไม่ยืดคอกันนะคะ นั่งหลังตรง คอตรงมืออาจจะวางไว้ที่หน้าตักก็ได้หรือคลายไปข้างลำตัวมายืดคอกันเลย หายใจเข้าลึกๆยืดหลังตรงหายใจออกทีนี้เราจะลดคางของเรามาหา กระดูกไหปลาร้าด้านขวา เหมือนมองลงมาที่หัวไหล่ขวาของเรา รู้สึกต้นคอด้านซ้ายได้ยืด ค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วลมหายใจเข้ายกกลับขึ้นมาสลับข้างนะคะทีนี้ ลดคางไปด้านซ้าย โอเคหายใจเข้ายกกลับขึ้นมาสลับข้างไปด้านขวา ก็สลับข้างไปอีก ด้านซ้าย โอเคแล้วรอบสุดท้ายทีนี้เรากวาดคอเราเป็นวงกลม วาดวงกลมกว้างๆ ค่อยๆไปนะคะ สักสี่ห้ารอบ โอเค เราหมุนทิศทางนึงแล้วเราก็ย้อนสอนกลับ โอเครอบสุดท้ายเรามาเจอกันนั่งหลังตรง ต่อไปด้วยลมหายใจเข้าเราเกร็งหัวไหล่ขึ้นมาหาที่ติ่งหู แล้วหายใจออกคลาย เหยียดไปด้านหลังปล่อยให้หัวไหล่ตกอีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้า กวาดแขน หัวไหล่ขึ้นมา แล้วหายใจออกปล่อยให้ตกไปด้านหลัง อีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้า ลึก แล้วหายใจออกวาดวงกลมไปด้านหลัง โอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเรามาเจอกันในท่า Tabletop เรามาทำ Cat and Cow นะคะ ด้วยลมหายใจเข้าปล่อยให้หน้าท้องตกลงไปที่หาแผ่นโยคะ แอนหลังเยอะๆเชิดหน้าขึ้น มองขึ้นหาท้องฟ้าดึงสะบักสองข้างเข้าหากันดันสะโพกขึ้นหาท้องฟ้า แล้วหายใจออกเก็บคางเข้าหา หน้าอก โก่งหลังเยอะๆดันสะบักออกห่างจากกัน มาในท่าคาว แล้วตามลมหายใจของเราเลยนะคะลมหายใจเข้า แอนหลังแล้วหายใจออกโก่งหลัง สักสี่ห้ารอบ รู้สึกสันหลังเราได้ยืดและคลาย โอเคแล้วด้วยลมหายใจต่อไปมาในท่า neutral จิกฝ่าเท้าสองข้าง ปลายนิ้วเท้าสองข้างไปที่แผ่นโยคะเราจะมาใน downward facing dog อยู่ในท่านี้นะคะหายใจเข้าลึกแล้วหายใจออกยกเข่าออกจากแผ่นโยคะค่อยๆดันสะโพกดันน้ำหนักไปที่มือสองข้างยกสะโพก มาใน downward facing dog ค้างอยู่ในท่านี้ อาจจะเดินขาสองข้าง ย่ำขา ย่ำส้นเท้าสองข้างไว้กับพื้น ค่อยๆคลายหลังขาของเรา โอเคแล้วด้วยลมหายใจเข้าเรามองมาด้านหน้า ค่อยๆลดลำตัว มาอยู่ใน Tabletop อีกครั้งทีนี้เราโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยค่อยๆงอข้อศอกลดลำตัวลงมาจนหน้าอกเรามาหาพื้น โอเค อยู่ในท่านี้ทีนี้เราข้อศอกของล่าง ข้อศอกสองข้างมาวางไว้ด้านหน้านะคะมาอยู่ในท่า Sphinx อยู่ในท่านี้ให้หัวไหล่อยู่ ข้างบนข้อศอก ข้อศอกสองข้างห่างกันประมาณหัวไหล่ ท่านี้เราพยายามดันน้ำหนักไปที่หัวไหล่สองข้างยกลำตัวให้สูงมองไปด้านหน้าเชิดหน้าอก เปิดหัวไหล่ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก เป็นการ เกร็งสะบักของเราเชิดหน้าอกเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออก โอเค ลมหายใจต่อไปเรายกลำตัวกลับขึ้นมา แล้วดันสะโพกไปด้านหลังมาใน downward facing dog อีกรอบหนึ่ง ค้างเอาไว้ อาจจะลองโยกสะโพกไปด้านซ้ายโยกไปด้านขวา ทำท่าที่เรารู้สึก สบายและดีสำหรับร่างกายของเรานะคะ โอเค แล้วลมหายใจต่อไป มองมาด้านหน้าลดลำตัวมาใน Tabletop อีกรอบหนึ่ง โน้มตัวไปด้านหน้า ลดลำตัว มานอน คว่ำ รอบนี้วางมือสองข้างไว้ข้างลำตัวเราจะมาทำท่าโคบราบริหารสันหลัง บริหารหน้าท้อง ถ้าพร้อมแล้วมองไปที่แผ่นโยคะของเราหายใจเข้า แล้วหายใจออกดันไปที่ฝ่ามือสองข้างยกลำตัวขึ้นมา เชิดหน้าขึ้น เกร็งหน้าท้องเกร็งสันหลังค้างเอาไว้ บีบก้นของเรา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเค ลมหายใจเข้าต่อไป ดันไปที่ฝ่ามือสองข้างมาใน downward facing dog อีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วรอบสุดท้ายนะคะ ครั้งนี้อาจจะ มาทำ full chaturanga เลยก็ได้ ด้วยลมหายใจเข้ามองมาด้านหน้าสำหรับใครที่ไหว และอยากทำ push up อย่างเต็มตัว โน้มตัวมาด้านหน้า ถ้าใครไม่ไหวสามารถลด เข่าลงมาหาพื้นได้นะคะ แล้วถ้าพร้อมแล้ว หายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆลดลำตัวลงมา หาพื้น แล้วหายใจเข้า ดันลำตัวขึ้นมา ครั้งนี้เป็น upward facing dog ดันฝ่ามือสองข้างยกตัวให้สูง เข่าลอยออกจากพื้น ค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเค ลมหายใจเข้าต่อไปหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออก ดันลำตัว มาใน downward facing dog โอเค แล้วเราจะเดินเท้าสองข้างไปหามือ มาใน forward fold พับตัวลงไป พาหน้าท้องของเรามาหาต้นขา มืออาจจะหย่อนลงมาหาพื้น หรือว่า อาจจะมาจับที่ข้อศอกของอีกข้างก็ได้นะคะ ค้างเอาไว้ โอเค แล้วหายใจเข้ากวาดแขนสองข้าง ยกขึ้นเหนือศีรษะ แล้วมาประสานกันที่หน้าอก หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเค แล้วลมหายใจเข้าต่อไปกวาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ แล้วหายใจออกพับตัวลงมา รอบนี้เราจะก้าวเท้าขวา มาด้านหลัง ลดเข่าลงมามาใน low lunge ยกลำตัวขึ้นมา ทีนี้กวาดแขนสองข้าง ยกเหนือศีรษะค้างเอาไว้ พยายามให้สะโพกสองข้างหันไปด้านหน้า หันไปทิศเดียวกันนะคะ ไม่ปล่อยให้เปิดอย่างนี้ ค้างเอาไว้ รู้สึกต้นขาด้านหน้า ของขาด้านขวา ได้ยืดอยู่ในท่านี้ค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเคแล้วหายใจออกวางฝ่ามือกลับลงมาที่พื้น ยกเข่าออกจากพื้น เดินเท้าซ้ายกลับไปด้านหลังมาอยู่ในท่า plank แล้วดันสะโพกมาใน downward facing dog หายใจเข้ามองมาด้านหน้าโน้มตัวมาด้านหน้าชาตุลังกานะคะ ลดลำตัวลงมาหาแผ่นโยคะของเรา หายใจเข้า upward facing dog หรือ cobra แล้วหายใจออก ดันตัวไปด้านหลัง มาใน downward facing dog ทีนี้มองมาด้านหน้า เดินเท้าสองข้าง มาหามือ พับตัว แล้วหายใจเข้า halfway lift ยกลำตัวมา ให้ขนานกับพื้น ลำตัวเป็น เก้าสิบ องศา หายใจออกพับตัวลงไป หายใจเข้า กวาดแขนสองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะ แล้วหายใจออกมือมาประสานกันที่หน้าอก ค้างอยู่ในท่านี้สัก หนึ่งถึงสอง ลมหายใจ ค่อยๆปล่อยให้หัวใจของเรากลับมาเต้นปกติสำหรับใครที่อาจจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยโอเคแล้วไปกันต่อนะคะ หายใจเข้ากวาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะแล้วหายใจออกทีนี้พับตัวลงมา หาพื้น มือวางที่พื้นทีนี้ก้าวเท้าซ้าย ไปด้านหลังแผ่นโยคะ ปล่อยให้เข่าตกมาที่พื้นมาใน low lunge กวาดแขนสองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะ ค้างเอาไว้ รอบนี้เราจะเริ่มรู้สึกต้นขาด้านหน้าซ้าย ข้างซ้ายของเราได้ยืดนะคะ ค้างเอาไว้ เหยียดแขนสองข้างยกขึ้นสูงโอเคแล้วหายใจออก วางมือสองข้างไว้ที่แผ่นโยคะ จิกเท้าซ้าย ยกเข่าซ้ายขึ้น เดินขาขวาไปด้านหลัง แล้วดันสะโพกกลับ ขึ้นหาท้องฟ้ามาใน downward facing dog หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ทีนี้มองมาด้านหน้า โน้มตัวมาด้านหน้าชาตุลังกานะคะ หรือใครไม่ไหวงอเข่า โน้มตัวไปด้านหน้าลดลำตัว หายใจเข้า upward facing dog หรือ cobra แล้วหายใจออก downward facing dog ด้วยลมหายใจเข้ามองมาด้านหน้านะคะ เดินเท้าสองข้างหรือกระโดดเท้า มาหามือของเรา หายใจเข้า halfway lift ยกลำตัวมา ขนานกับพื้นหายใจออกพับตัวลงไป หายใจเข้ากวาดแขนสองข้าง ยกขึ้นเหนือศีรษะ แล้วหายใจออกประสานมือมาที่หน้าอก โอเค หายใจเข้ากวาดแขนสองข้าง ยกขึ้นเหนือศีรษะ ทีนี้ยกขาขวาขึ้นมา ทรงตัวไว้แล้วหายใจออก เตะขาขวาไปด้านหลัง มาใน High Lunge ค้างเอาไว้ อยู่ในลาย High Lunge ให้เข่าด้านหน้าอยู่เหนือส้นเท้าของเรา ยกลำตัวสูงเกร็งหน้าท้องเอาไว้ ค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆอีกรอบ แล้วหายใจออกเปิดลำตัว ให้ขนานกับ แผ่นโยคะของเรานะคะ แล้วกวาดแขนสองข้าง ยกขึ้นตั้ง สายตาเรามองผ่านมือซ้ายไปด้านหน้าห้อง ค้างเอาไว้ เกร็งหน้าท้องยกลำตัวขึ้น ค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก โอเค แล้วด้วยลมหายใจเข้ากวาดแขนขวา ยกมาใน High Lunge หายใจออกวางมือสองข้างไปที่แผ่นโยคะ แล้ว เดินเท้าซ้ายกลับไปด้าน ด้านหลังมาในชาตุลังกาอีกรอบนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้าหายใจเข้าลึกหายใจออกลดลำตัวลงมา หายใจเข้า upward facing dog แล้วหายใจออก downward facing dog โดยลมหายใจเข้ามองมาหน้าที่มือของเรานะคะ กระโดดหรือ ค่อยๆเดินเท้าสองข้างมาหามือ หายใจเข้า upward halfway lift หายใจออกพับตัวลงไปด้านหน้า แล้วหายใจเข้า กวาดแขนสองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออก ปล่อยมือมาที่หน้าอก หายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกยาวๆ ไปกันต่อเลยนะคะ หายใจเข้ากวาดแขนสองข้างยกขึ้นเหนือศีรษะ ทีนี้ยกขาซ้ายยกเข่าขึ้นมาด้านหน้า เกร็งหน้าท้องไว้แล้วหายใจออก ทรงตัวไว้ เดินเท้าซ้ายไปด้านหลังของห้องมาในท่า High Lunge ค้างเอาไว้สองลมหายใจ โอเคด้วยลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกเปิดลำตัว ไปด้านซ้ายของแผ่นโยคะเรา กวาดแขนสองข้างเหยียดออกไปข้างลำตัว สายตามองไปที่มือขวาปลายนิ้วมือ ค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ โอเคแล้วด้วยลมหายใจเข้ากวาดแขนซ้ายยกขึ้นมาที่ High Lunge หายใจออกวางฝ่ามือไปที่พื้น เดินเท้าขวากลับไปด้านหลัง ชาตุลังกา แล้วหายใจเข้า upward facing dog หายใจออก มาในท่า Child Pose ใช้เวลานี้ได้ ใช้เวลานี้ในการคลาย ค่อยๆดึงลมหายใจเรา ค้างอยู่ในท่านี้ค่อยๆคลาย ปล่อยให้ลมหายใจเรา กลับมา สู่ปกติ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ โอเคแล้วด้วยลมหายใจเข้า มองมาด้านหน้า ยกลำตัวขึ้นมามาใน Tabletop กันเลยนะคะ ทีนี้ค้างอยู่ในท่า Tabletop ค่อยๆยกขาซ้ายขึ้นมา ถ้าเราทรงตัวได้แล้ว ทีนี้เราค่อยๆยกมือขวาขึ้นมา ค้างเอาไว้เกร็งหน้าท้อง เกร็งสันหลัง หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆโอเคแล้วคลายมือกลับลงมา สลับข้างนะคะ ทีนี้ขาขวาเหยียดไปด้านหลัง ปลายนิ้วเท้ากระดกเอาไว้ เหมือนหันเข้าหาพื้นนะคะค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกแล้วถ้าเราพร้อมแล้วยกมือซ้ายขึ้นมาเหยียดไปด้านหน้าค้างเอาไว้ โอเคถ้าพร้อมแล้วคลายกลับลงมา ปล่อยให้ มานั่ง ปล่อยสะโพกลงมาหาส้นเท้านะคะมานั่งในท่าคุกเข่าเราจะมายืดข้างลำตัวกัน นั่งอยู่ในท่าคุกเข่ายืดสันหลังให้ตรง เหยียดแขนขวาออกไปด้านขวาทีนี้เรากวาดแขนซ้าย เอนลำตัว รู้สึกข้างลำตัวพยายามกดสะโพกไว้หา ส้นเท้าเอนลำตัว หายใจเข้า หายใจออก โอเค สลับข้างนะคะ หายใจเข้า ยกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกสลับข้าง โอเค อีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวมา หายใจออกเอนตัว หายใจเข้ายก แล้วหายใจออกเอนลำตัว โอเค ยกกลับขึ้นมา ต่อมาเราจะมานอนคว่ำเอนนอนหงายกันเลยนะคะ จะมาทำท่า bridge หรือท่าสะพานกัน อยู่ในท่านอนหงาย เอาเข่ามาตั้งชัน ปลายนิ้วมือสองข้างเหยียดไปด้านหน้า อยู่ในท่านี้ ให้ขาห่างกันประมาณสะโพกนะคะ เราพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกหายใจออก เกร็งก้นค่อยๆยกสะโพกขึ้นมา ค่อยๆยกสะโพก สันหลังส่วนล่าง สันหลังส่วนกลาง ยกขึ้นมา ค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก พยายามเกร็งก้นสองข้างไว้ ต้นขา หน้าท้อง หลัง แล้วค้างเอาไว้ โอเค แล้วหายใจออกค่อยๆลดสะโพกลงมา อีกรอบหนึ่งนะคะ อยู่ในท่าเดิมเลย หายใจเข้าลึกๆแล้ว หายใจออกยกสะโพกขึ้นมา ค้างเอาไว้ ถ้าใครอยากไปต่ออาจจะดึงสะบักของเรา หัวไหล่ของเรามาข้างใต้หลังของเรา มือมาประสานกัน ทีนี้ดันหน้าอกขึ้นหาท้องฟ้ามากยิ่งขึ้น ค้างเอาไว้ โอเค แล้วหายใจออกเราค่อยๆออกจากท่านี้ โอเค ทีนี้ดึงเข่าสองข้างเข้ามาหาหน้าอกมาคลายกันเลย ดึงเข้ามาหาหน้าอกอาจจะวาดเป็นวงกลม อาจจะเอ็นไปซ้ายเอ็นไปขวานวดสันหลัง โอเค เกือบจะท่าสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เราจะมาบิดลำตัว แล้วก็ทำ Happy Baby Pose กัน Happy Baby Pose อยู่ในท่านี้เข่าทีนี้เราดึงเข้ามาหาข้างหน้าอกของเรา ฝ่าเท้าหันเข้าหาท้องฟ้าหรือเพดาน มือฝ่ามือมาจับที่ฝ่าเท้า ดึงเข่าเข้ามาหาลำตัวของเรา ในท่านี้พยายามกดหลังส่วนล่างไปหาพื้น แล้วค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก จะรู้สึกบริเวณสะโพก หลังขา ต้นขาของเรา ค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก อาจจะลองโยกไปด้านซ้าย โยกไปด้านขวาด้วยเลยก็ได้ โอเค ถ้าพร้อมที่จะออกจากท่านี้แล้ว คลายฝ่ามือ ทีนี้เหยียดขาซ้ายไปด้านหน้านะคะ ดึงเข่าขวาเข้ามาหาหน้าอกเราจะมาบิดสันหลังของเราบิดลำตัว ดึงเข่าขวาเข้ามาหาหน้าอก ฝ่ามือซ้ายจับไว้ที่เข่า ฝ่ามือขวาเหยียดออกไปข้างลำตัว ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกหายใจออกค่อยๆปล่อยให้เข่าขวาเราตกไปด้านซ้าย อุ แล้วค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆหายใจออก ในท่านี้พยายามกดหัวไหล่ขวาของเราเนี่ยค่ะไว้กับพื้น เหมือนพยายามยึดหัวไหล่ไว้กับพื้น เข่าขวาไม่ไม่จำเป็นต้องตกมาหาพื้นก็ได้ ลงเท่าที่เราลงได้ ค้างเอาไว้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ โอเคแล้วถ้าเราพร้อมแล้วค่อยๆยกเข่ากลับขึ้นมาจะสลับข้างกันเลย เหยียดขาขวาออกไปทีนี้กอดเข่าซ้ายเข้ามาหาหน้าอก แล้วค่อยๆปล่อยให้ตก ไปด้านขวาของห้อง มือซ้ายเหยียดออกไปด้านซ้าย กดหัวไหล่ไว้กับพื้น โอเคแล้วด้วยลมหายใจเข้ายกเข่ากลับขึ้นมา เหยียดขาสองข้างออกไปด้านหน้า ฝ่ามือสองข้างวางไว้ข้างลำตัวมาในท่าชวาสนากันเลย เราจะ ค้างอยู่ในท่าชวาสนาประมาณ หนึ่งหรือสอง นาทีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการอาจจะใช้เวลานี้ ในการทำสมาธิ ใช้เวลานี้อยู่กับร่างกายของเรา สังเกตลมหายใจของเรา เราจะใช้เวลานี้ในการคิดถึงเป้าหมายของวันนี้ สิ่งที่เรา ต้องทำ สิ่งที่เรา ตั้งเป้าไว้ สำหรับใครที่พร้อมไปต่อในวันนี้แล้ว ค่อยๆ ขยับปลายนิ้วมือ ขยับปลายนิ้วเท้า ปลุกร่างกาย แล้วเราก็จะ ค่อยๆ เอนตัว แล้วดันลำตัว กลับขึ้นมาเจอกันในท่านั่งนะคะ ใครอาจจะปิดตาไว้ก่อนก็ได้ มานั่ง ในท่าที่เราสบาย ฝ่ามือวางไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราจะมาปิดคลาสนี้ด้วยสามลมหายใจพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้ากวาดแขนสองข้างไว้ข้างลำตัว ยกขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกทางปาก อีกสองรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออกทางปากยาวๆ รอบสุดท้ายหายใจเข้า แล้วหายใจออก สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ Namaste.